คุณแม่เนี่ยจะเสีย
เออ
แล้วเราอ่ะไม่ยอมให้เสีย
คุณแม่บอกอย่าปั๊มแต่เราบอกต้องปั๊ม
เราเป็นลูกเราเป็นลูกเราต้องเอาเขากลับเข้ามาให้ได้
เอ อ อันเนี้ยเราจะทำยังไง
เราจะทำยังไงเราบาปไหม
ใครก็อยากจะช่วยหมด
อืม
อยากให้เขาอยู่หมด
อืม
อืม
แต่ก็ล้างกันไม่ได้
ล้างกันไม่ได้
ล้างไม่ได้จริงๆ
อืมฮึ
อืม
หวยชะตาไม่ได้
แล้วถ้าเขาขึ้นมาแล้วเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะ
แล้วเขา
ถ้าเขาเป็นผักแล้วถ้าเขาทรมานกว่าเดิมอะ บาปนะ
มันก็ไม่มีเพียงผิดทั้งถูกนะพี่เจ
ครับ
เพราะแต่ละคนก็มีเจตนาและการมุมมองที่แตกต่างกันไปเพียงเท่านั้นเอง
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
The Sixth Sense Talk Talk ข้างกองนะฮะวัน
อ่าฮะ
ค่ะ
นี้เราจะมาคุยเรื่องการ เรียกว่าการอะไรดีอะ
เขาเรียกว่า ถ้ามันถึงวาระสุดท้ายของเราอะแล้วเราจะต้องมีการกู้ชีพขึ้นมาหรือคนใกล้ชิดเราจะต้องได้รับการกู้ชีพอะ
ครับ เหมือนคุณแม่เนี่ยจะเสีย
เออ
แล้วเราอ่ะไม่ยอมให้เสีย แต่คุณแม่บอกว่าปล่อยกูไปเถอะกูไม่ไหวแล้ว
คุณแม่บอก อย่าปั๊มแต่เราบอกต้องปั๊ม
เราเป็นลูกเราต้องเอาเขากลับเข้ามาให้ได้
เอ อ อันเนี้ยเราจะทำยังไง
เราจะทำยังไงเราบาปไหมหรือเราไม่บาปหรือว่าเฮ้ยอันนี้เป็นความต้องการของคุณแม่เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกัน
ได้เลยค่ะ
ครับ
เกิดเรื่องมาจากตอนที่ผมไปทริปฮ่องกง
อ่า
คุณส้มก็ไปด้วย
ไปด้วยค่ะ
ตอนนั้นเราอยู่ในโคมที่เราเรียกกันว่าโคมเขียวโคมเขียวเนี่ยจะเป็นการพูดคุยกันคือคนที่ไปร่วมทริปทุกๆคนเนี่ยสามารถเข้ามานั่งแชร์เรื่องราวได้อยากถามอะไรต่างๆนานาคุณส้มก็จะคอยตอบคำถามให้อาจารย์ทีคอยตอบปัญหาให้ผมคอยตอบคำถามให้หรือใครที่ไปร่วมทริปวันนั้นถ้าอาจารย์โอไปอาจารย์โอก็นั่งร่วมตอบคำถามด้วย
คมเขียว ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ฮะเผอิญมีคำถามหนึ่งเขาบอกว่า
อืม
แม่เขาอะ
อืม
อือฮึ
ป่วย
ค่ะ
ขออนุญาตพี่เขาแล้วกันนะขออนุญาตเอาเคสนี้เป็นกรณีศึกษา
ค่ะ
อ่าฮะ
คุณแม่ป่วย
อืม
แล้ว ลูกอ่ะมีอยู่ประมาณ 3-4 คน
อืม
พี่โอฟังนะ
ค่ะ
อือฮึ
มีลูกอยู่ประมาณ 3-4 คนคนหนึ่งเนี่ย เคยได้ยินและคุณแม่เคยสั่งไว้ว่า ถ้าเป็นอะไรไปแล้วใกล้จะตายขนาดเนี้ย
ปล่อยเลย
ปล่อยเขาเลย
ไม่ปั๊มไม่ใส่ท่อ
ไม่ปั๊มไม่ใส่ท่อห้ามใส่ท่อ
อืม
ไม่อยากทรมานอยากไปสบายๆแต่อีก3คนสมมุตินะฮะใกล้เคียงกับเรื่องจริงอีก 3คนน่ะเป็นหม
ค่ะ ค่ะ อืม
อต่างๆนานาก็ปรึกษาเพื่อนปรึกษาตัวเองหรือเรียนวิชาที่ตัวเองรู้มาเอ้ยอย่างเงี้ยรอด
ครับ
เราต้องช่วยแม่
อืม
เออ เอาไงเป็นพี่โอทำไง
อืมคือจริงๆเนาะเราไปถึงในจุดๆนั้นเนี่ยสิ่งที่จะพึ่งพาได้คือหมอ การวิเคราะห์ของหมอการพิจารณาของหมอการตัดสินใจ
แต่ลูกอีก 3คนเป็นหมออ่ะ
ก็นั่นน่ะหมอยัง
ลูกอีก 3คนบอกรอดรอดยังไงก็รอด
ก็การตัดสินใจเขาของเขาแล้วเนี่ยเขาคิดว่ารอดไงเขาก็อยากจะทำในจุดๆนั้น
ช่วย อืม อืม ให้ดีที่สุด
ให้ดีที่สุดในความเป็นลูก
อ่า
แต่อีกคนหนึ่งเขาไม่ได้เป็นหมอเขาก็ยังไม่รู้ว่าความเสี่ยงเนี่ยเขาโอกาสเป็นยังไง
อืม อ่า
ก็ อาจจะมองแง่ลบก็ได้แม่อาจจะไปแล้ว
อ่า อ่า
ก็ไม่ต้องช่วยตามคำสั่งเสีย
ครับ อืม
คำถามมันผิดหรือมันถูกแบบไหนผิดถึงถูกมันก็ไม่มีเพียงผิดทั้งถูกนะพี่เจ
ครับ
เพราะแต่ละคนก็มีเจตนาและการมุมมองที่แตกต่างกันไปเพียงเท่านั้นเอง
อืม
อ่า
เราเป็นลูกเราก็ต้องดูแลให้ดีที่สุด
ใช่
อืม
เท่าที่จะทำได้คราวนี้เดี๋ยวผมมามีปัจจัยเสริมนะ
ครับ
ค่ะ
คุณแม่เนี่ยอายุประมาณแบบอายุเยอะมากแล้ว
ครับ
คือถ้าช่วยไปโอกาสที่จะ
รอด
คำว่ารอดคือเป็นผัก
คือเป็นผัก
อืม
ไม่มีโอกาสที่จะลุกมายืนหรือทำอะไรได้ ทำไงต่อครับ
ความเสี่ยง คืออย่างสมมติว่า เขาเรียกอะไรอ่ะพอช่วยไปแล้วมันไม่ปกติแล้วความเสี่ยงมันสูงที่จะไอ้นี่แล้วเนี่ย
อืม
เป็นผมเองนะส่วนตัวนะถ้ารู้แล้วผมก็จะไม่ทำนะต้องปล่อย
ครับ อ่าครับ
ส่วนตัวแล้วนะเพราะไม่ต้องการให้เขาทรมาน
อ่า ครับ
รู้อยู่แล้ว
ว่าถ้าสมมติรอดมาก็แย่
แย่
อืม
อ่าฮะแต่ก็มีคำว่าปาฏิหาริย์อาจจะเกิดขึ้นได้
ค่ะ
อ๋อมันส่วน
ถูกไหม
ใช่
น้อย
อ่าฮะ
คิดเองนะส่วนน้อย
อ่ะครับครับครับ
จากประสบการณ์
อืม
กับญาติพี่น้องเองตัวเอง
อืม
ก็ไปหมดนะฮะเราก็คิดว่าอยากจะช่วยใครก็อยากจะช่วยหมด
ครับ อืม
อยากให้เขาอยู่หมด
อืม
อืม
แต่ก็ล้างกันไม่ได้
ล้างกันไม่ได้
ล้างไม่ได้จริงๆ
อืมฮึ
อืม
ฝืนชะตาไม่ได้
อืม
มันทุกวิถีทางแต่สุดท้ายก็ต้องยอมครับสุดท้ายต้องยอมจริงๆ
ครับ อืมอ่ะคุณส้มในกรณีนี้คุณได้ตอบคำถามวันนั้นไปวันนี้
อืม
ใช่
ลองตอบออกอากาศหน่อยเป็นคุณคุณทำไง
ในกรณีหนูเลยอ่ะหนูเคยมีเคส
อืม อืม
คือกับคุณยาย
ครับ
คุณยายเนี่ย คุณป้าที่มีความรู้เรื่องแพทย์เนี่ย
ครับ
บอกทุกคนที่เป็นพี่น้องหมดเลย ว่าห้ามใส่ท่อห้ามปั๊มเพราะแม่จะทรมานมาก
อืมอ่า อืม
ต่างกับเคสนี้นิดนึงเพราะว่ายายหนูเขาเป็นหลายโรคเนาะเขาดูไม่มีความหวังที่จะไปต่อแล้ว
ครับ อ่าฮะ
แต่ทุกคนที่เป็นแม่หนูเป็นครู
อืม
ลูกๆคนอื่นเป็นค้าขายเป็นรัฐวิสาหกิจเป็นอะไรเงี้ยเขาก็ไม่มีความรู้ใช่ปะเขาก็มองว่าเฮ้ยแม่เลยนะเว้ยแม่ทั้งคนอ่ะก็มีความรู้สึกว่าก็ต้องช่วยให้ถึงที่สุดสิแต่พอใส่ไปจริงๆอะค่ะทุกอย่างมัน
ครับ อืม อืม ครับ
drop ลง
อืม
แล้วพี่วันที่ยายไปอะ เครื่องอะมันยังหายใจอยู่มันยังปั๊มอยู่แต่ยายไปตั้งแต่บ่าย
อืม
2แล้วอะ
อืม
มันรู้อีกที6 โมงเย็น
ครับ
ไม่รู้เรื่องเลยว่ายายไปตอนไหน
อ่าฮะ
ซึ่งถ้าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวหนูนะและเป็นตัวหนูเองนะเกิดขึ้นกับคุณแม่คุณพ่อหรือกับตัวหนู
อ่า ครับ
หนูจะขอเลยว่าไม่ต้องปั๊มไม่ต้องใส่ท่อเพราะการใส่ท่อหรือการปั๊มถ้า
อืม
คนไข้เขา request แล้ว
อืม
ว่าเขาไม่เอาแน่ๆ
ครับ
ให้เชื่อคนไข้เถอะนั่นร่างกายเขา
อันนี้คือในส่วนของคนไข้เพราะคนไข้ขอแล้วว่าถ้าเป็นถึงขนาดนี้แล้วไม่ต้องมาทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ให้ฉันนะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่
ฉันจะเจ็บ
มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลและมันเป็นคำขอครั้งสุดท้าย
อืม อืม
ให้เขาเถอะจริงๆนะ
อืม ครับ
ยกเว้นกรณีที่หมอวินิจฉัยแล้วว่ามันรอด
อา
แบบไม่ได้เป็นผักด้วยนะรอดแบบโอเคก็กลับมาได้หลายเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ก็โอเคอันนั้นก็อาจจะช่วยกันต่อไปแต่ถ้าในกรณีที่มันไม่ไหวแล้วจริงๆหรือมันเป็นในกรณีที่แบบสุดทางแล้วจริงๆเนี่ยส้มมองว่าการไม่ใส่ท่อการปล่อยให้เขาไปโดยธรรมชาติเพราะธรรมชาติร่างกายเรามันไม่ทำร้ายตัวเองอยู่แล้ว
ครับ ครับ อืม
มันจะทำให้ตัวเราอ่ะค่อยๆหลับ ค่อยๆตัวหนักแล้วง่วงแล้วหลับแล้วไป
อืม
ไม่ทรมานหรอกถ้าไปเองอะนะแต่ถ้าไปด้วยการใส่ท่อด้วยการปั๊มด้วยการอะไรเนี่ย
ครับ อะฮะ อืม
มันก็อาจจะ
อาจจะเจ็บก่อน
ซี่โครงหักก่อนไหมอาจจะทรมานกว่าขึ้นมาเฮือกเพราะหนูเคยเห็นในเคสที่หนูไปเฝ้าคนไข้ที่โรงพยาบาล
อืม อืมอืม
แล้วมันมีเตียงข้างๆ
ครับ
เขาปั๊มเขาพิการหมดเลยนะพี่เจแขนขาเขาไม่มีเลยนะแล้วเขาก็เหมือนเฮือกสุดท้ายแล้วเขานิ่งไปเลยแล้วพยาบาลก็ปั๊มขึ้นมาแล้วเขาเหมือนเฮือกกลับขึ้นมาได้แต่เขาอยู่อย่างนั้นนะตาลอยอยู่อย่างนั้นประมาณ10
อะฮะ ครับ อืม อืม
นาทีแล้วเขาก็ไป
แผ่นทองอากงเฮ่งเจียฉีเทียนต้าเซิงผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้าดินที่ออกจากศาลเจ้าฉีเทียนต้าเซิงประเทศฮ่องกงโดยทางศาลเจ้าได้ทำร่วมกับรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีและได้ทำพิธีจากศาลเจ้าประเทศฮ่องกงโดยนักพรต ด้านหน้ามีคำอวยพรมงคล ให้นำพาซึ่งสิ่งมงคลพันประการทั้งด้านโชคลาภเจ้านายเมตตาโชคดีในทุกๆเรื่องด้านหลังประกอบไปด้วยยันและของใช้มงคลประจำตัวของอากงฉีเทียนต้าเซิน คทายู่อีเป็นสัญลักษณ์แห่งสิริมงคลจะส่งเสริมเรื่องของหน้าที่การงานได้ดียิ่งนัก น้ำเต้าเป็นสัญลักษณ์แห่งการป้องกันและเสริมโชคลาภได้เกือบทุกด้าน ลูกท้อสัญลักษณ์แห่งการมีอายุยืนยาว รัดเกล้าบ่งบอกถึงความมีสติในทุกขณะ กระบองอาวุธวิเศษที่คอยปกป้องและต่อสู้กับธุรกิจการงานที่มีคู่แข่งเหมาะอย่างยิ่ง ถือว่าเป็นแผ่นทองที่ครอบคลุมในทุกๆเรื่องจริงๆสนใจบูชาแผ่นทองอากงฉีเทียนต้าเซิงรุ่นที่2ติดต่อได้ที่ Line at The Sixth Sense TV ของดีที่พวกเราคัดสรรอยากให้ทุกๆคนมีไว้ติดตัว
ถ้าไฟมันแพงอยากจะติดก็พยายามหาข้อมูลสุดท้ายลูกสาวส่งข้อมูลมาให้ยี่ห้อนี้เลย Hello Solar โอ้ยเดือนหนึ่งก็ประมาณ 12,000 อะมีพีคสุดช่วงเดือนเมษาเกือบ 15,000โอ้ยคุณก็ดูตู้เย็นเนี่ยนะ3 บาน 4 บานก็แอร์อีกร้านอาหารที่เราทำอะกลางวันก็จะเปิดแอร์ให้ลูกค้าไงนี่ค่าไฟไม่ใช่ว่าแม่ใช้เฉพาะในร้านนะแม่มีเครื่องซักผ้าอีกนะวงจรปิด50 กว่าตัวรอบอาคารค่ะ10 ตึกเนี่ยเพราะว่าเราเป็นสำนักงานนิติบุคคลด้วย 7,000 กว่าบาทนี่บิลไฟยังอยู่เนี่ยแต่ลูกสาวเขาการันตีมาว่าถ้าแม่จะติดแม่ติดกับพี่เขาติดตั้งแค่2 วันเสร็จอะตู้ไฟข้างบนน่ะนะคะเขาเรียงสวยงามมากเลยมีหลายคนมาถามนะคะว่าติดโซลาร์เซลล์แล้วเป็นยังไงเขาอยากจะติดบ้างเราก็ถามเขากลับว่าคุณอยากประหยัดไฟไหมถ้าคุณอยากประหยัดไฟคุณก็ติดประหยัดจริงๆติดเถอะ Hello Solar
เขาพิการหมดเลยนะพี่เจแขนขาเขาไม่มีเลยนะแล้วเขาก็เหมือนเฮือกสุดท้ายแล้วเขานิ่งไปเลยแล้วพยาบาลก็ปั๊มปั๊มขึ้นมาแล้วเขาก็เหมือนเฮือกกลับขึ้นมาได้แต่เขาอยู่อย่างนั้นนะตาลอยอยู่อย่างนั้นประมาณ10
อ่าฮะ ครับ อืม อืม
นาทีแล้วเขาก็ไป
อืมฮึ
คือหนูมองว่าวินาทีสุดท้ายของชีวิตเขาไม่มีความสุขอะ
อืม
ถ้าเป็นเราอะเราคงไม่ได้อยากมีความรู้สึกวินาทีสุดท้ายแบบนั้นอะเราคงอยากค่อยๆแบบไปแบบอิ่มๆปริมปริมแล้วก็หลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกอย่างนั้นนะ
อืม ครับ อ่า อ่า ครับคราวนี้เนี่ยมันมีเรื่องหนึ่งเหมือนจะเป็นสิทธิส่วนบุคคล
ใช
ที่สามารถที่จะ
่ request
request
ใช่ค่ะ
และเซ็นบอกว่าเขาเรียกการปฏิเสธการกู้ชีพ
ใช่
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เกิดข้อถกเถียงกัน
อ่า
ว่าเฮ้ยการปฏิเสธการกู้ชีพเนี่ย
อือฮึ
คนที่เซ็นหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยถ้ายังมีสติอยู่
ค่ะ
ก็โอเค
อืม
แต่ถ้า เริ่มไม่ไหวแล้วถามมาเอ้ยเมายาหรืองงเงียยาหรือเปล่าที่จะเซ็นว่าเอ้ยอย่าช่วยฉันเลย
อ่า
หรือแบบเออตอนเนี้ยฉันเจ็บแต่จริงๆโอกาสหายก็มีนะ
อ่าฮะ
เออเขาก็เลยแบบว่าทางฝั่งลูกก็เลยเกิดคำถามว่าเอ้ยไม่ได้ฉันต้องช่วยให้ได้เต็มที่ต้องช่วยให้ถึงที่สุดเพราะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้เสมอ
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้เสมออย่างกรณีแบบนี้
อืม
อีกฝั่งหนึ่งถ้าสมมติเขาคิดว่าปาฏิหาริย์เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ถ้าแกไม่ช่วยแกบาป บาปไหม ถ้าเขายินยอม
ถ้าคนไข้ยินยอมว่าจะไม่กู้
อืม อ่า
ถามหนูว่าบาปไหมถ้าเราไปกู้ให้เขา
ด้วยความกตัญญูของลูก
ถ้าเราไปกู้ให้เขาใช่ไหม
อ่าอ่า
แล้วถ้าเขาขึ้นมาแล้วเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะ
แล้วถ้าเขาเออถ้าเขาขึ้นมาแล้วเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ล่ะ
แล้วเขาถ้าเขาเป็นผักแล้วถ้าเขาทรมานกว่าเดิมอะ
อืม
อ่า
บาปนะ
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 และถ้าเขาขึ้นมาแล้วเขาปกติ
ปกติก็ถือว่าไม่บาปก็เส้นบางๆ
เขาบอกว่ากู้ขึ้นมาเนี่ย
อืม
ผิดกฎหมายนะ
ถ้าคนไข้ไม่ยินยอม
ถ้าคนไข้เซ็นแล้วว่าเออปล่อยฉันเถอะ
คนไข้เขาไม่มีเขาเรียกเขาคิดไม่ได้แล้วไม่มีสติแล้ว
อืม
อะไรเนี่ยคนที่จะสืบสานก็คือหรือเซ็นก็มีแต่ลูก หรือทายาทพี่เจทายาทจะเป็นคนตัดสินใจ
ครับ อืม ครับ
ต่อให้ทายาทเซ็นไปแล้วว่าจะมีปัญหาแต่ว่าตอนนั้นมีสิทธิ์ลุ้น
อืม
ก็บอกหมอให้ลุ้นได้นะ
ครับ
ให้ลุ้นได้
อืม
อ่า
อืม
เอาจริงๆ
อืม
ก็ตาผมอายุตั้ง100จะผ่าไหมอายุ100 ปีแล้ว
ครับ
สุดท้ายก็ทุกคนก็ไม่ผ่า
อืม
เพราะเป็นไงผ่าไปก็ไม่รอด
อืม
แต่หมอผ่าไหมผ่าไหมหมออยากให้รักษา
ครับ
แล้วสุดคือชีพจรมันไอ้นี่แล้วอ่อนอยู่แล้ว
อือฮึ
การคำนวณของหมออะไรต่างๆนานาเนี่ยหรือตัวเราเองเราดูเนี่ยก็ไม่ไหวอยู่แล้วร้อยอายุคุณ100แล้วนะ
ครับ
ก็ต้องปล่อยให้เขา ไปของเขาเพราะไม่มีคิดอะไรไม่ได้แล้วทั้งหมด
อืมอืม
ก็ต้องปล่อยให้เขาไปตามสภาวะ
เอางี้ละกันเรื่องนี้เนี่ย ผมก็มองว่า ถ้าคนไข้อะนะเซ็น
อือฮึ
ค่ะ
แล้วอะ ก็จบ
อ่า
ใช่
ก็ไม่ต้องไป
ไปคัดค้านเขา
เพราะว่าเป็นความต้องการของชีวิตเขาเอา
อืม
ใช่ใช่
งี้กัน ชีวิตใครชีวิตมัน
ใช่ค่ะ
ถามว่าคุณช่วยถ้าสมมุติว่าเขาไม่มีการเซ็น
อืม
อืม
อันนี้มันก็แล้วแต่ครอบครัวจะตัดสินใจกัน
ก็
อืม
เนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเจ้าของชีวิตเขาบอกแล้วว่าเขาไม่ไหวแล้ว
ต้องไปวัดกันต่อ อือฮึ
ค่ะ
ก็ควรจะปล่อยเขาไป
ควรเคารพสิทธิการตัดสินใจของเขา
ถูกต้องเพราะไม่งั้นคุณอาจจะยื้อเขาขึ้นมาแล้วเขาอาจจะไม่ปกติเขากลายต้องมานั่งทรมานอยู่ก็ได้
อืม
บางทีคนไข้รู้ตัวเอง
เราอาจจะ ใช
อะฮะ
อื่ม
เนาะเพราะฉะนั้นก่อนตายครับสิ่งที่เราจะทำได้
ใช่
ค่ะ
อันนี้เนี่ยคือ ควรทำอย่างนี้แล้วกัน พยายามให้เขาเนี่ยรู้ถึงบาปบุญเปิดธรรมะให้ฟัง
อืม ใช่
ซึ่งระหว่างจิตสุดท้ายก่อนที่เขาจะสิ้น
ค่ะ
เขาจะได้คิดถึงตรงนั้นแล้วไปถึงจุดนั้นเลย
ใช่แล้วอีกวิธีการหนึ่งที่แนะนำนะคะสำหรับใครที่อยู่ในสถานการณ์นี้เนาะ
อืม ครับ
จะคุณพ่อคุณแม่หรือคนใกล้ชิดใกล้จะไปแล้วจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็แนะนำว่าไม่ต้องไป ร้องไห้ฟูมฟายหรือไปทำให้เขารู้สึกว่า จังหวะสุดท้ายของเขามันเศร้าจังเลยมันแย่จังเลยทำให้เขารู้สึกว่ามันปกติมันคือวันปกติวันหนึ่ง
มันแย่เออมันแย่ อืม
ดีที่สุดอันนี้คุณหมอแนะนำนะ
ครับ
คืออย่างของคุณปู่ส้มเนี่ย ส้มเป็นช่วงโควิดเนาะเราก็ไม่ได้เข้าเยี่ยมอยู่แล้วส้มก็ใช้การโทรไปแล้ว
อืม ครับ
เราก็พูดกับเขาปกติด้วยน้ำเสียงที่ฟังง่ายฟังสบายๆว่า
อืม ครับ
ปู่เดี๋ยวปู่ง่วงปู่นอนนะถ้าปู่ไม่ไหวปู่ไปเลยปู่หลับเลยนะไม่ต้องกังวลตอนนี้ทุกคนน่ะอยู่ข้างปู่หมดเลยปู่แค่หลับตาปู่เลยไม่เห็นเพราะฉะนั้นตรงนี้ปู่ไม่ต้องกังวลนะ
อืม อืม อืม
ทุกอย่างกำลังดีทุกคนโอเคและทุกคนน่ะอยู่ได้
ครับ
ปู่โอเคไหม
อา
อืม
แล้วเช้ามาตอนตี 5ปู่ก็ไป
อ๋อ
คือเขารอ
ครับ
แล้วมันเป็นอะไรที่หนูรู้สึกว่า ญาติคนไข้ทำได้ทุกคน
อืม
อยู่ที่เราด้วยนะคือถ้าจะร้องอ่ะ ฮึบไว้ก่อน
อืม
ครับ
ฮึบไว้ก่อนแล้วค่อยไปร้องทีหลังอย่าให้เขาคืออย่าทำให้วินาทีสุดท้ายของเขามันเป็นวินาทีแห่งการล่ำลาค่ะ
อือฮึ อือฮึครับผมอ่ะอาจารย์โอ
ก็เคารพการตัดสินใจกันเนาะ
ครับ
บางสิ่งบางอย่างเราก็อย่าไปฝืนแล้วกันเนาะเพราะว่าทุกอย่างมีเกิดแก่เจ็บตายเมื่อถึงเวลาแล้วเราก็ต้องไปตามสภาวะนะฮะ
ครับ อืม เออ ครับ
มันก็ไม่มีผิดมีถูกเนาะ
อะฮะ
เพราะฉะนั้นให้ทุกคนในกรณีก็ทำใจแล้วก็วิเคราะห์กันแล้วกันเนาะ
ครับผม
เชื่อการตัดสินใจของหมอ
อืม
ค่ะ
ดีกว่าณจุดนั้น
ครับ
อืม
แต่ยังไงนะครับก่อนตายก็อย่าลืมนะครับติดโซลาร์เซลล์เหอะ
<laughs> ค่าไฟกำลังขึ้น
<laughs>
เออค่าไฟกำลังขึ้นเนาะ
เลย
อ่าฮะ
ติดไปคุณจะได้แบบไม่ปาดเหงื่อไม่ได้ตายทั้งเป็น
อ่าฮะ
เออ
ถ้ามีเงินเก็บนะครับอันนี้กรณีที่มีเงินเก็บนะแต่ถ้าไม่มีเงินแล้วไป
ค่ะ
กู้ยืมจนตัวเองลำบากก็ไม่ต้องทำ
อืม
อืม
แต่ถ้าคิดว่าจะประหยัดระยะยาวมีเงินเก็บพอที่จะสะสมและทำให้อนาคตข้างหน้าเนี่ยมันประหยัดได้มากขึ้นมันช่วยเรื่องของการเงินของคุณได้มากขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ติดเลยครับผมแนะนำยังไงก็คุ้ม
ครับ
ใช่เราต้องติดกับ
เออ
Hello Solar เท่านั้นนะคะ
อ่า
ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าคิดจะติดโซลาร์เซลล์คิดถึง Hello Solar
ครับผม
โทรเลยแล้วกันครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
และสำหรับใครที่ชมอยู่ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามพวกเรา The Sixth Sense คนเห็นผีในทุกๆช่องทางทั้งใน YouTube Facebook Fanpage และ TikTok เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับ กดเลยจ้า